ครั้งที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
นี่เป็นชีวิตของท่านผู้ฟังหรือเปล่าคะ พิจารณาตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสถึงอัธยาศัย ซึ่งจะเป็นของท่านผู้ฟังบ้างหรือเปล่าที่ว่า กุศลธรรมก็ดี อกุศลธรรมก็ดีของบุคคลคนนี้มีอยู่ สมัยต่อมา เรากำหนดรู้ใจบุคคลนี้ด้วยใจอย่างนี้ว่า กุศลธรรมของบุคคลนี้แลหายไป อกุศลธรรมปรากฏขึ้นเฉพาะหน้า เป็นความจริงไหมคะ ไม่ได้มีกุศลธรรมตลอดเวลา บางครั้งบางขณะกุศลธรรมที่มีอยู่ก็หมดไป และอกุศลธรรมก็เกิดปรากฏเฉพาะหน้า พระผู้มีพระภาคทรงรู้วาระจิตว่าขณะใดจิตของบุคคลใดเป็นกุศล แต่กุศลจิตก็หมดไป และอกุศลจิตก็เกิดปรากฏเฉพาะหน้า แต่พระผู้มีพระภาค ทรงรู้แจ้งต่อไปว่า กุศลมูลที่บุคคลนั้นยังตัดไม่ขาดมีอยู่ เพราะกุศลมูลนั้นกุศลอย่างอื่นของเขาจักปรากฏ ด้วยประการฉะนี้บุคคลนี้จักเป็นผู้ไม่เสื่อมต่อไปเป็นธรรมดา ถ้าท่านเป็นผู้ที่สะสมอบรมกุศลเป็นอัธยาศัย ถึงแม้ว่าบางครั้งบางขณะ อกุศลเกิดก็จริง แต่ว่ากุศลมูลมีอยู่ยังไม่ได้ตัดขาด เพราะฉะนั้นก็ เปรียบเหมือนเมล็ดพืชที่ไม่หัก ไม่เน่า ไม่ถูกลมและแดดเผา เกิดในต้นฤดูหนาว เก็บไว้ดีแล้ว อันบุคคลปลูกณที่ดินอันพรวนดีแล้ว ในที่นาดี เมล็ดพืชเหล่านี้จักถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ นี่สำหรับบุคคลที่อกุศลมูลยังไม่ได้ถูกตัดขาด ซึ่งท่านพระอานนท์ก็กราบทูลว่าเป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระอานนท์ เราย่อมกำหนดรู้ใจบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจอย่างนี้ว่า กุศลธรรมก็ดี อกุศลธรรมก็ดีของบุคคลนี้มีอยู่ สมัยต่อมาเรากำหนดรู้ใจบุคคลนั้นด้วยใจอย่างนี้ว่า กุศลธรรมของบุคคลนี้หายไป อกุศลธรรมปรากฏขึ้นเฉพาะหน้า แต่กุศลมูลที่เขายังตัดไม่ขาดมีอยู่ เพราะกุศลมูลนั้นกุศลอื่นของเขาจักปรากฏด้วยประการฉะนี้ บุคคลนี้จักเป็นผู้ไม่เสื่อมต่อไปเป็นธรรมดาฉันนั้นเหมือนกัน ดูกระอานนท์ ตถาคตกำหนดรู้ใจบุคคลด้วยใจแม้อย่างนี้ กำหนดญาณะเป็นเครื่องทราบอินทรีย์ของบุรุษด้วยใจแม้อย่างนี้ กำหนดรู้ธรรมะที่อาศัยกันเกิดขึ้นต่อไปด้วยใจแม้ด้วยประการฉะนี้ รู้ถึงอัธยาศัยคือทรงมีพระญาณที่นอกจากจะกำหนดรู้ใจของบุคคลว่าขณะนั้นใจของบุคคลนั้น เป็นกุศลหรืออกุศลแล้ว ทรงมีญาณะเป็นเครื่องทราบอินทรีย์ของคนนั้น แล้วก็กำหนดรู้ธรรมะที่อาศัยกันเกิดขึ้นต่อไป ว่าเมื่อยังมีเชื้อของกุศลมูลอยู่ก็ย่อมจะเป็นปัจจัยอาศัยธรรมะนั่นเอง ทำให้กุศลอื่นเจริญต่อไป เพราะฉะนั้นก็เป็นผู้ที่ไม่เสื่อม นี่เป็นบุคคลที่หนึ่ง ทั้งหมดจะมีหกบุคคลด้วยกัน ซึ่งท่านผู้ฟังก็จะพิจารณาได้ ว่าท่านอยู่ในบุคคลประเภทไหน ข้อความต่อไปเป็นบุคคลที่สอง พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระอานนท์ อันหนึ่ง เราย่อมกำหนดรู้ใจบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจอย่างนี้ว่า กุศลธรรมก็ดีอกุศลธรรมก็ดีของบุคคลนี้มีอยู่ สมัยต่อมาเราย่อมกำหนดรู้ใจบุคคลนั้นด้วยใจอย่างนี้ว่า อกุศลธรรมของบุคคลนี้หายไป กุศลธรรมปรากฏขึ้นเฉพาะหน้า แต่อกุศลมูลที่เขายังตัดไม่ขาดมีอยู่ เพราะอกุศลมูลนั้นอกุศลอื่นของเขาจักปรากฏ ด้วยประการอย่างนี้ บุคคลนี้จะเป็นผู้เสื่อมต่อไปเป็นธรรมดา เปรียบเหมือนเมล็ดพืชที่ไม่หัก ไม่เน่า ไม่ถูกลมและแดดเผาเกิดในต้นฤดูหนาวเก็บไว้ดีแล้วอันบุคคลปลูกณที่ศิลาแท่งทึบ เธอพึงทราบไหมว่า เมล็ดพืชเหล่านี้จักไม่ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ ซึ่งท่านพระอานนท์ก็กราบทูลว่าเป็นอย่างนั้นพระเจ้าค่ะ นี่กล่าวถึงบุคคลที่ถึงแม้ว่า ในบางครั้ง จะได้ทำกุศล แต่ว่าอกุศลมูลที่ยังตัดไม่ขาดนั้นมีอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นพืชเป็นเชื้อเป็นปัจจัยให้เกิดอกุศลต่อไป เปรียบเหมือนกับเมล็ดพืชที่ไม่เน่า ไม่หัก แต่ว่าปลูกณที่ศิลาแท่งทึบเพราะฉะนั้นก็ไม่ถึงความเจริญงอกงาม ข้อความต่อไปเป็นบุคคลที่สาม ซึ่งพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระอานนท์อันหนึ่ง เราย่อมกำหนดรู้ใจบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจอย่างนี้ว่า กุศลธรรมก็ดีอกุศลธรรมก็ดีของบุคคลนี้มีอยู่ สมัยต่อมา เราย่อมกำหนดรู้ใจบุคคลนั้นด้วยใจอย่างนี้ว่า ธรรมะขาวของบุคคลนี้แม้ประมาณเท่าน้ำที่สลัดออกจากปลายขนทรายไม่มี บุคคลนี้ประกอบด้วยอกุศลธรรมฝ่ายดำอย่างเดียว เมื่อตายไปจักเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก เปรียบเหมือนเมล็ดพืชที่หักเน่าถูกลมและแดดแผดเผา อันบุคคลปลูกณที่ดินซึ่งพรวนดีแล้วในนาดี เธอพึงทราบไหมว่าเมล็ดพืชนี้จักไม่ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ ซึ่งท่านพระอานนท์ก็กราบทูลว่าเป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า พิจารณาได้ไหมคะกับจิตใจของท่าน เป็นบุคคลประเภทไหนในสามประเภท ประเภทที่หนึ่ง มีทั้งกุศลธรรมและอกุศลธรรม และก็บางครั้งบางขณะ อกุศลธรรมก็เกิดขึ้น ท่านอาจจะไปเพลิดเพลินกับการละเล่นหรือว่ามหรสพ แต่พื้นของใจคือกุศลมูลยังมี เพราะฉะนั้นท่านก็มีปัจจัยที่จะทำให้กุศลนั้นเจริญงอกงามต่อไป คือยังมีการฝักใฝ่ที่จะหันมาสู่การเจริญกุศลเป็นผู้ที่เจริญงอกงามต่อไป แต่ว่าอีกบุคคลหนึ่ง กุศลธรรมก็มีอกุศลธรรมก็มี แต่ว่า บางครั้งบางขณะเป็นผู้ที่กุศลธรรมปรากฏจริง แต่อกุศลมูลที่เป็นพื้นของใจ ยังไม่หมดสิ้นยังไม่ได้ตัดขาด เพราะฉะนั้นก็มีเชื้อมีปัจจัยที่จะให้น้อมไปสู่อกุศลธรรมมากขึ้นเรื่อยๆ นี่เป็นบุคคลประเภทที่สอง ส่วนอีกบุคคลหนึ่ง เป็นผู้ที่ กุศลธรรมก็ดีอกุศลธรรมก็ดีของบุคคลนี้มีอยู่ สมัยต่อมาธรรมขาวของบุคคลนี้แม้ประมาณเท่าน้ำที่สลัดออกจากปลายขนทรายไม่มี บุคคลนี้ประกอบด้วยอกุศลธรรมฝ่ายดำอย่างเดียว ถ้าเป็นผู้ที่มีทั้ง กุศลธรรมอกุศลธรรมเป็นธรรมดา แต่ว่าฝักใฝ่ในอกุศลเสียจนกระทั่งไม่มีธรรมะฝ่ายขาวปรากฏเลย ท่านผู้ฟังพอจะสังเกตได้ไหมคะว่ามีไหมคะบุคคลที่ ฝักใฝ่แต่ในเรื่องของอกุศลธรรม ในเรื่องของอกุศลกรรม นี่เป็นบุคคลที่สาม ต่อไปเป็นบุคคลอีกสามประเภท ซึ่งข้อความในพระไตรปิฎกมีว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ท่านพระอานนท์ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคทรงสามารถบัญญัติบุคคลสามจำพวกนี้ออกเป็นส่วนละสามอีกหรือพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าสามารถอานนท์ เราย่อมกำหนดรู้ใจบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจอย่างนี้ว่า กุศลธรรมก็ดีอกุศลธรรมก็ดีของบุคคลนี้มีอยู่ สมัยต่อมาเรากำหนดรู้ใจบุคคลนั้นด้วยใจอย่างนี้ว่า กุศลธรรมของบุคคลนี้หายไป อกุศลธรรมปรากฏขึ้นเฉพาะหน้าแต่กุศลมูลที่เขายังตัดไม่ขาดมีอยู่ กุศลมูลนั้นก็ถึงความถอนขึ้นโดยประการทั้งปวง ด้วยประการอย่างนี้บุคคลนี้จักเป็นผู้เสื่อมต่อไปเป็นธรรมดา เปรียบเหมือนถ่านไฟที่ไฟติดทั่วแล้วลุกโพลงสว่างไสวอันบุคคลเก็บไว้บนศิลาทึบ เธอพึงทราบไหมว่าถ่านไฟเหล่านี้จักไม่ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ ท่านพระอานนท์กราบทูลว่า อย่างนั้นพระเจ้าข้า นี่อกุศลมูลถอนเลยนะคะ เวลาฟังพระธรรม โดยตรง จากพระไตรปิฎก พระผู้มีพระภาคทรงแสดงบุคคลไว้โดยละเอียด ถ้าท่านจะพิจารณาตามไปท่านก็จะได้ทราบถึงความละเอียดหรือความต่างกันแม้บุคคลในโลกนี้ อกุศลธรรมก็มีกุศลธรรมก็มีแต่ว่าสมัยต่อมากุศลธรรมของบุคคลนี้หายไป อกุศลธรรมปรากฏขึ้นเฉพาะหน้า แต่กุศลมูลที่เขายังตัดไม่ขาดมีอยู่ กุศลมูลนั้นก็ถึงความถอนขึ้นโดยประการทั้งปวง เพราะฉะนั้นก็ไปสู่ความเสื่อม ผู้ที่ เข้าใจผิด เห็นผิด ปฏิบัติผิด จะเหมือนกับกุศลมูลถูกถอนขึ้นหรือไม่ นั่นก็เป็นเรื่องที่ท่านจะพิจารณาเป็นแต่ละบุคคล เพราะเหตุว่าถ้ามีความเห็นผิดมีความเข้าใจผิดในสภาพธรรมะแล้วก็ย่อมจะทำให้อกุศลกรรมเพิ่มพูนมากขึ้นได้ ผู้ที่จะรู้ว่าบุคคลนั้นกุศลมูลถูกถอนขึ้นโดยประการทั้งปวงแล้วหรือยังก็ต้องเป็นพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นก็จะต้องระวัง กุศลมีก็ควรเจริญให้มากขึ้นอกุศลยังไม่หมด ก็เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยก็จริงแต่อย่าให้กุศลมูลที่มีอยู่ถูกถอนขึ้นโดยประการทั้งปวง ข้อความต่อไปเป็นบุคคลที่สอง คือพระผู้มีพระภาคทรงจำแนกบุคคลสามนั่นเอง ละเอียดขึ้น ออกเป็นส่วนละสาม คือประเภทที่หนึ่ง กุศลมูลถูกถอนขึ้นด้วย สำหรับบุคคลต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระอานนท์ อันหนึ่งเราย่อมกำหนดรู้ใจบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจอย่างนี้ว่า กุศลธรรมก็ดีอกุศลธรรมก็ดีของบุคคลนี้มีอยู่ สมัยต่อมาเราย่อมกำหนดรู้ใจบุคคลนั้นด้วยใจอย่างนี้ว่า อกุศลธรรมของบุคคลนี้หายไป กุศลธรรมปรากฏขึ้นเฉพาะหน้า แต่อกุศลมูลที่เขายังตัดไม่ขาดมีอยู่ อกุศลมูลแม้นั้นก็ถึงความเพิกถอนขึ้นโดยประการทั้งปวง ด้วยประการอย่างนี้บุคคลนี้จักไม่เสื่อมต่อไปเป็นธรรมดา เปรียบเหมือนถ่านไฟที่ไฟติดทั่วแล้วลุกโพลงสว่างไสวอันบุคคลเก็บไว้บนกองหญ้าแห้งหรือบนกอไม้แห้ง เธอพึงทราบไหมว่าถ่านไฟเหล่านี้จักถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ ซึ่งท่านพระอานนท์ กราบทูลว่าอย่างนั้นพระเจ้าข้า อกุศลมูลถูกถอนขึ้น เวลานี้ทุกท่านมีทั้งกุศลธรรมบ้างอกุศลธรรมบ้าง อกุศลมูลยังอยู่ กุศลมูลก็ยังอยู่กุศลมูลไม่ได้ถูกถอนเพราะเหตุว่าทุกท่านยังฝักใฝ่สนใจในธรรมะ ยังไม่ได้ถูกถอนขึ้นหมดสิ้นไป แต่อกุศลมูลถูกถอนแล้วหรือยัง ผู้ที่อกุศลมูลจะถูกถอนได้คือพระอริยเจ้า เป็นลำดับขั้น เพราะเหตุว่าถึงแม้ว่าบุคคลนี้ กุศลธรรมก็ดีอกุศลธรรมก็ดีของบุคคลนี้มีอยู่ สมัยต่อมาเราย่อมกำหนดรู้ใจบุคคลนั้นด้วยใจอย่างนี้ว่า อกุศลธรรมของบุคคลนี้หายไป กุศลธรรมปรากฏขึ้นเฉพาะหน้า แต่อกุศลมูลที่เขายังตัดไม่ขาดมีอยู่ อกุศลมูลแม้นั้นก็ถึงความเพิกถอนขึ้นโดยประการทั้งปวง ด้วยประการอย่างนี้บุคคลนี้จักไม่เสื่อมต่อไปเป็นธรรมดา ควรจะถอนใช่ไหมคะอกุศลมูลและก็ถอนได้ และเวลาที่บุคคลใดถอนอกุศลมูลขึ้นแล้วใครทราบ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระญาณที่รู้แจ้งวาระจิตของบุคคลนั้น ว่าขณะนั้นอกุศลมูลประเภทใดได้ถูกถอนขึ้นแล้วเป็นพระอริยเจ้าแล้ว สำหรับบุคคลต่อไป พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระอานนท์ อันหนึ่ง เราย่อมกำหนดรู้ใจบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจอย่างนี้ว่า กุศลธรรมก็ดีอกุศลธรรมก็ดีของบุคคลนี้มีอยู่ สมัยต่อมาเราย่อมกำหนดรู้ใจบุคคลนั้นด้วยใจอย่างนี้ว่า อกุศลธรรมของบุคคลนี้แม้ประมาณเท่าน้ำที่สลัดออกจากปลายขนทรายไม่มี บุคคลนี้ประกอบด้วยธรรมะที่ไม่มีโทษเป็นธรรมะฝ่ายขาวอย่างเดียว จากปรินิพพานในปัจจุบันทีเดียว เปรียบเหมือนถ่านไฟที่เย็น มีไฟดับแล้ว อันบุคคลเก็บไว้บนกองหญ้าแห้ง หรือบนกองไม้แห้ง เธอพึงทราบไหมว่าถ่านไฟเหล่านี้จักไม่ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ ท่านพระอานนท์กราบทูลว่าอย่างนั้นพระเจ้าข้า ถอนหมด อกุศลมูลไม่เหลือเลย ไม่มีอกุศลธรรม แม้ประมาณเท่าน้ำที่สลัดออกจากปลายขนทราย เป็นธรรมะฝ่ายขาวอย่างเดียวจากปรินิพพานในปัจจุบันทีเดียว เพราะฉะนั้นเรื่องการที่จะพยากรณ์ ว่าบุคคลใดจะเกิดในภูมิใดหลังจากสิ้นชีวิตแล้วจากโลกนี้ไม่ใช่วิสัยของบุคคลที่ไม่มีญาณะที่รู้อินทรีย์หรือว่ารู้อัธยาศัย รู้ละเอียดถึงกรรมซึ่งเป็นปัจจัยของบุคคลนั้น ตั้งแต่ในอดีตอนันตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ
สำหรับบุคคลประเภทที่หกที่ท่าน อาจารย์ได้ชี้แจงไปแล้วนั่นนะครับ หมายความถึงว่าถอนอกุศลกรรมได้ทั้งหมดแล้ว นะครับก็อกุศลกรรมก็เป็นเอาว่าไม่มีแล้ว แต่ว่าตามที่ศึกษาเล่าเรียนมาเนี่ยท่านก็ยังบอกอย่างนี้อีกว่าแม้กุศลกรรมก็ต้องไม่ยึดถืออีกด้วย แต่ทีนี้กุศลกรรมของท่านยังเจริญอยู่เรื่อยๆอย่างนี้จะหมายความว่าอะไรครับ
อกุศลมูลถอนขึ้นหมด เพราะฉะนั้นก็เหลือแต่ธรรมะขาว ซึ่งธรรมะขาวไม่ได้หมายความว่าเป็นกุศลที่เป็นปัจจัยจะให้เกิดภพชาติต่อไป แต่ว่าเป็นธรรมะฝ่ายงาม เป็นธรรมะฝ่ายดี แต่เพราะเหตุว่าท่านไม่มีความ ติดข้อง ไม่มีกิเลส ไม่มีเยื่อใย ไม่มีอกุศลแม้เพียงเล็กน้อยที่จะเป็นปัจจัยให้มีการเกิดอีกแต่ว่าธรรมะที่เกิดนั้นก็เป็นธรรมะฝ่ายขาว แต่ไม่ใช่เป็นกุศลอย่างของพวก ที่ไม่ใช่พระอรหันต์ ซึ่งถ้าเป็นผู้ที่ไม่ใช่พระอรหันต์ ก็ยังเป็นปัจจัยให้เกิดอีกได้ แต่นี่อกุศลมูลทั้งหมด ไม่เหลือเลย แต่ธรรมะที่มีปัจจัยเกิดขึ้นนั้นก็ต้องเป็นธรรมะฝ่ายขาว เป็นธรรมะฝ่ายดี ฝ่ายงาม สำหรับชีวิตของแต่ละท่านในขณะนี้ ท่านผู้เจริญสติปัฏฐานเป็นปกติก็คงจะทราบได้ถึงนามธรรมและรูปธรรมที่เกิดกับท่านตามความเป็นจริง ว่ามีเศษของกรรมบ้างไหมคะ มีเศษของอกุศลกรรมในอดีตแต่ชาติที่ได้กระทำแล้ว และก็ให้ผลในปัจจุบันชาตินี้บ้างไหม เพราะว่าเคยมีท่านผู้ฟังที่สงสัยว่าผู้ที่เป็นพระอริยเจ้า ไม่น่าที่จะเป็นบุคคลที่ยากจนขัดสน หรือว่า มีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เป็นผลของ อดีตอกุศลกรรมที่ได้กระทำแล้ว แต่ถ้าท่านจะเห็นความวิจิตรของการสะสมของกรรมในอดีตที่เนิ่นนานมา จนกระทั่งท่านเป็นผู้ละเอียดที่จะพิจารณาตัวของท่านจริงๆ แม้ในปัจจุบันชาตินี้ จะเห็นว่ายังมีกรรมเล็กกรรมน้อย เป็นปัจจัยที่จะทำให้ได้รับผลข้างหน้าต่างๆกัน ตามลักษณะของกรรมนั้นๆ จะขอกล่าวถึง เศษของอกุศลกรรมของพระอริยเจ้า เพื่อท่านผู้ฟังจะได้เป็นผู้ที่ไม่ประมาท และก็พิจารณากรรมของท่านอย่างละเอียดยิ่งขึ้น สำหรับในวันนี้ขอกล่าวถึง อุบาสิกาท่านหนึ่ง ซึ่งพระผู้มีพระภาคทรงตั้งไว้เป็นเอตทัคคะ ผู้เลิศกว่าบรรดาอุบาสิกาสาวิกา ผู้เป็นธรรมกถิกา คือผู้แสดงธรรมะ อุบาสิกาท่านนั้นคือขุชชุตตรา ซึ่งเป็นทาสีของพระนางสามาวดี ข้อความในพระธรรมปทัตกถาแปล อัปปมาทวรรควรรณนา มีข้อความว่า พระภิกษุทั้งหลายกราบทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็นางขุชชุตตราเล่า เพราะกรรมอะไรจึงเป็นหญิงค่อม เพราะกรรมอะไรจึงเป็นผู้มีปัญญามาก เพราะกรรมอะไรจึงบรรลุโสดาปัตติผล เพราะกรรมอะไรจึงเป็นคนรับใช้ของคนเหล่าอื่น ถ้าท่านศึกษา ประวัติของพระสาวกในครั้งโน้น ก็จะได้ทราบถึงอดีตกรรมของท่านเหล่านั้นด้วย ซึ่งจะทำให้ท่านขัดเกลายิ่งขึ้น ไม่ประมาท ที่จะให้เกิดอกุศลแม้เพียงเล็กน้อย พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ในสมัยหนึ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง เป็นผู้มีทาสแห่งคนค่อมหน่อยหนึ่ง หญิงผู้อุปัฏฐายิกาคนหนึ่ง ห่มผ้ากำพล ถือขันทองคำ ทำเป็นคนค่อม แสดงอาการเที่ยวไปแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น ด้วยพูดว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าของพวกเรา ย่อมเที่ยวไปอย่างนี้แล อย่างนี้ เพราะผลอันไหลออกแห่งกรรมนั้น นางจึงเป็นหญิงค่อม ไม่ได้ทำอะไรมากเลย ล้อเล่นล้อเลียนเพียงนิดเดียวเท่านั้นค่ะแต่ว่าสมควรไหมที่จะกระทำอย่างนั้น ขอให้ท่านผู้ฟังลองคิดดู สมควรหรือไม่สมควร บุคคลนั้นเป็นบรรพชิต เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า และการที่จะล้อเลียนลักษณะของบรรพชิตซึ่งควรจะเป็นที่เคารพนั้น ด้วยจิตชนิดไหน ดูหมิ่น หรือว่าลบหลู่หรือว่าเยาะเย้ย เป็นอกุศลจิตจะมากน้อยประการใดเป็นเรื่องของบุคคลนั้น ที่ว่า ห่มผ้ากำพลถือขันทองคำทำเป็นคนค่อมนี่ทางกาย แสดงอาการเที่ยวไปแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นด้วยพูดว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าของพวกเราย่อมเที่ยวไปอย่างนี้แลอย่างนี้ ทางกายแล้วก็ทางวาจาจิตขณะนั้นเป็นชวนะมากสักเท่าไหร่ ที่ถึงกับจะแสดงกิริยาอาการที่ล้อเลียนบุคคลที่ควรเคารพได้ เพราะฉะนั้น เพราะผลอันไหลออกแห่งกรรมนั้นนางจึงเป็นหญิงค่อม นี่เห็นความวิจิตรความละเอียดของการสะสมกรรม บางครั้งก็เป็นกุศลบางครั้งก็เป็นอกุศล บางครั้งก็แสดงออกในรูปนั้นในลักษณะนี้บางครั้งก็ทางกายทางวาจาไม่เฉพาะแต่ทางใจเท่านั้น